EV Conversion รักษาการจ้างงานสร้างเศรษฐกิจฐานราก นาย ปริพัตร บูรณสิน ที่ปรึกษาสถาบันยานยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรม และที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการยานยนต์ไฟฟ้า สภาผู้แทนราษฎร คณะทำงานพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และบุคลากรในการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC กล่าวว่า เป็นที่ทราบกันดีว่า นโยบายของรัฐบาลไทย ตั้งเป้าหมายว่าภายในปี คศสองพันสามสิบ หรือปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะต้องมีรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมด กระนั้นก็ตาม การจะเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าแบบฉับพลัน อาจจะกลายเป็นการดิสรัปหรือทำลายล้างระบบอุตสาหกรรมดั้งเดิม ทำลายซัพพลายเชนในอุตสาหกรรมนี้ อาทิ ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อู่ซ่อมรถยนต์ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ภายในเวลาอันใกล้ ขณะที่ราคารถยนต์ไฟฟ้ายังค่อนข้างสูง สร้างอุปสรรคต่อกำลังซื้อในภาคประชาชน และถ้าจำนวนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าน้อยเกินไป เป้าหมายลดการปล่อยมลพิษและสร้างอุตสาหกรรมของภาครัฐ ก็จะไม่เป็นไปตามแผน แต่ถ้าเราสามารถแพลตฟอร์มการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงหรือ EV conversion ให้คนสามารถนำรถยนต์เก่ามาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าได้ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องก็จะมีเวลาปรับตัวอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ ปี เพื่อเข้าสู่ซัพพลายเชนยานยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ประชาชนเสียค่าใช้จ่ายไม่แพงในการนำรถเครื่องยนต์สันดาปมาเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ลดภาวะการเกิดหนี้ครัวเรือน ผลักดันเป้าหมายลดการปล่อยมลพิษให้ขับเคลื่อนได้ตามแผน นอกจากนั้นอุตสาหกรรม EV conversion ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เกิดซัพพลายเชนและผู้ประกอบการในวงจรจำนวนมาก สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนหลายแสนล้านบาทต่อปี ลองนึกภาพว่าปัจจุบันเรามีรถจดทะเบียนในระบบ สี่สิบเอ็ด ล้านคัน แบ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบเอ็ด ล้านคัน รถยนต์ ยี่สิบ ล้านคัน ในจำนวนรถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันก็มีหลายประเภท ซึ่งคนไทยใช้รถยนต์เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ปี เพราะรถยนต์คันหนึ่งราคาแพงสำหรับครัวเรือนไทย การซื้อรถยนต์หนึ่งคันต้องเป็นหนี้ เจ็ด ปี เพราะฉะนั้น รถยนต์จึงเป็นสินทรัพย์มีค่าที่ต้องบำรุงรักษาเพื่อใช้ให้นานที่สุด ในช่วงที่ผ่านมาเราเก็บข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความชัดเจนอย่างมาก บอกไว้รายละเอียดว่าแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทย มีรถจดทะเบียนกี่คัน กระบะกี่คัน รถตู้กี่คัน รถบรรทุกกี่คัน อายุเท่าไหร่ ทำให้เราระบุความต้องการได้อย่างชัดเจน ว่าในแต่ละพื้นที่มีความต้องการรถไฟฟ้าดัดแปลงจำนวนเท่าไหร่ และต้องใช้ผู้บริการดัดแปลงแบบไหน ในการสนับสนุนความต้องการเหล่านั้น จากการวิเคราะห์ข้อมูล เราพบว่าการสร้างอุตสาหกรรม EV Conversion ให้ครอบคลุมอย่างแท้จริง ต้องสร้างกลุ่ม Supply ตาม Demand Segment โดยทำความเข้าใจความต้องการที่มีลักษณะเฉพาะของรถแต่ละประเภท ซึ่งทีม EEC ได้มีการวิเคราะห์แล้วว่า ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง ในปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ Segment ใน สี่ Segment มี Business Model สำหรับผู้ประกอบการที่แตกต่างกันดังนี้ Segment ที่ หนึ่ง เป็นความต้องการของผู้บริโภค รายย่อย ที่มีรถอยู่แล้วอยากนำมาดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถบรรทุก รถตู้ หรือรถส่วนบุคคล Segment ที่ สอง เป็นกลุ่มผู้ให้บริการรถยนต์สาธารณะขนาดเล็ก เช่น รถสองแถว หรือรถตู้รายย่อย เป็นต้น Segment ที่ สาม เป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีความต้องการใหญ่ขึ้นมา ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ให้บริการขนส่งที่มีรถขนส่งในบริษัทจำนวนมาก หรือผู้ให้บริการที่ไปรับสัมปทานขนส่งพนักงานตามโรงงานต่างๆ Segment ที่ สี่ รถยนต์ของหน่วยงานรัฐ ถ้าเราลองดูตัวเลขในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นรถกระบะกับรถตู้ ซึ่งรัฐบาลประกาศออกมาแล้วว่า อยากให้รถยนต์ในหน่วยงานภาครัฐ ที่จะจัดซื้อจัดจ้างรถใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ถือเป็นเรื่องดีในการกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า แต่ขณะเดียวกัน รถเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือผู้ที่ไปรับสัมปทานของรัฐที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรก็เป็นการเสียโอกาส เพราะฉะนั้น segment นี้สามารถนำมาทำ EV conversion ได้แต่ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ภาครัฐอาจมีเงื่อนไขที่ไม่ตอบโจทย์กลุ่ม Microfacturing หรือผู้ประกอบการขนาดกลาง เพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดผู้ประกอบการอีกกลุ่ม ที่ให้ผู้บริการดัดแปลงรถยนต์หน่วยงานของรัฐในแต่ละพื้นที่ เมื่อเรามองเป็น segment แบบนี้ จะสามารถกำหนดลักษณะความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง ออกมาได้อย่างละเอียด ภาครัฐสามารถกำหนดนโยบายการสนับสนุนได้ตรงตามเงื่อนไข ผู้ประกอบการชิ้นส่วนสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างชัดเจน สถาบันการเงินเข้าใจความเสี่ยง และการเติบโตของอุตสาหกรรมได้ สามารถระดมสภาพคล่องและออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ตรงกลุ่ม ทำให้เข้าถึงผู้ประกอบการดัดแปลงได้ทั่วถึง ในต้นทุนการเงินที่ไม่สูงนัก ถ้าทำลักษณะแบบนี้ เราจะขับเคลื่อนอุตสาหกรรม EV conversion ได้อย่างรวดเร็ว รักษาธุรกิจดั้งเดิมให้มีเวลาปรับตัว รักษาการจ้างงาน และสร้างเศรษฐกิจฐานรากทั่วประเทศ